โอ้ เออ อืม อืม ไปหุ่นไกลขนาดเลยหุ่น <laughs> มาแล้วลอยมาแล้ว อืม ดึงอืม โอ้ เออ เออ อืม อืม มา สัตว์ประหลาดว่ะ สัตว์ประหลาดว่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ที่พามาตกปลากดครับ หอดไม้กับคำนะครับนี่ครับ ลงกันสองคนครับสำหรับคืนนี้ครับ เหยื่อที่ใส่ก็จะเป็นเหยื่อมักครับ นี่ครับ ไม้ครับ ลำหวยน้อยๆครับไม่ใหญ่ดอก ก็ตามรุ่นตามช่วงกันเลยครับ ว่าคืนนี้ สิได้พ่อ ใส่โลป่ะครับ ไปครับ
เฮ็ดเฮ็ดเอาไม้ไผ่ลูกลูกไม้ไผ่เฮ็ด แล้วก็ปลายมัน
เออ จักหน่อยอยู่
ปลายมัน ปลายมันเอาไฟร่นดำๆแหลมแข็งตัวละไฟร่น
นี่
ปลาข้างบ่
เหลือง
เหลือง
พองามอยู่ มีไส้มีอันนี้อยู่ โอ้ โอ้
โดนบ่
โดนอยู่ โอ้ โอ้
รุ่นใหญ่หลายรุ่นใหญ่
อืม ไอ้ ใส่กำลังงามแล้วจังสิ บ่น้อยบ่ใหญ่
เพิ่ง มันใช่เพิ่งมานี่ผมบางสองปีที่แล้วนี่ตัวเริ่ม มาคุยเพิ่ง โทรไปหาฮอดไม่เฒ่าไหม โทรไปฮอดไม่เฒ่าไปฟ้องไปอิหยังสารพัดอย่าง
โอ้โดดมาเลย โอ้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  โอ้โอ้โอ้พัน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  เดี๋ยวเดี๋ยว พันสายพันสาย โอ้โหโอ้โห
บ่ได้มานำหมู่
อืม
นี่ว่าเขาบ่ไปนำ มันกัดแขว
โอ้ เออ อืม อืม ไปหุ่นไกลขนาดเลยหุ่น <laughs> มาแล้วลอยมาแล้ว อืม เออ อืม
ขี่ไหม ทำงานทำการไหม
เอา ว้า
เกลียดพวกกู
เออ ปูนี่ละมันต้องยังสี่ละโอเค <laughs> มาแล้วตัวใหญ่ ดึง มา โอ้ เออ มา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  เอามาจังไดวะเอามา เออเอองมาเลยอึ๊บอ่าอึ๊บ โห อ่า สวยงาม อ่ะมาจัดตัวใหญ่ชูวัน ชาติแบตหน่อยดิ เออ อืม อืม มา สัตว์ประหลาดบ่ สัตว์ประหลาดบ่ ฮะสัตว์ประหลาดเหรอ ฮะ วับ ขามมา อ๋อติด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 อย่าไปติดอย่าไปติด มา ฟับ สวย ก็ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะครับ สรุปสำหรับคืนนี้นะครับ ได้ เกือบเกือบสิบโลอยู่ครับ นี่ ใส่ง่ายอยู่ครับนี่
โอ้ปลาพร้อมจังวะ
สำหรับคืนนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับเอาไว้พอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ